มื้อนี้แม่กันเวลากลับมา ยืนยันว่าได้เฮ็ดจริงคือว่าซั่นยำหน่อไม้ส้มว่าซั่นว่า พี่สอนเพิ่นว่าเพิ่นยำหน่อไม้ส้มฟังอยู่เนาะค่ะเนาะก็ตอบกับ แม่บุญสวัสดีจ้ายายบุญมาสั่น ยายสวัสดีกับแม่บุญเนาะกำลังใจ ลำให้แม่พองใส่ฟังลำก่อนเก่านี่ ยินดีจ้าที่ ได้รู้จักค่ะวสันนิตยาบอกว่าเนาะยินดีที่ได้รู้จักค่ะวสัน กับไผ่เนาะลูก มีตั้งแต่หาเพลงมาร้อง หาเพลงมาร้องแต่ว่าก็บ่มีเพลงร้องเด้บ่ได้บ่ได้ฝึกร้องเพลงคุณมาคน เอ ไอ เหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจที่เข้ามา แล้วจักเพิ่นฮอดใส่ผู้น้องถามเพิ่นว่าจบไปเพิ่นก็บ่ว่าจังใดแต่สงสัยเพิ่น <laughs> จบไปแล้วล่ะว่าเนาะเพิ่นมายืนยันกำลังใจกันเหมือนเหมือนกันทุกวันเลยเนาะเพื่อนๆทุกคนก็เข้าใจดีเนาะว่าเฮาซอยเดียวกันขอบคุณค่ะ นี่ไก่สอนก็สวัสดีด้วยจ้าน้องตาประคองของเราเนาะ ตาประคองของเราขึ้นมาได้ยินเลย พี่วิราชมาสิบ่ได้ยิน ค่ะค่ะค่ะพี่ ลำจ้ะแม่ลำอย่างน้อบ้านนี้เพิ่นว่าลำแม่ ลำแม่ถ้าฟังอยู่ มีตั้งแต่หาเพลงมาร้อง หาเพลงมาร้องแต่ว่าก็บ่มีเพลงร้องเด้บ่ได้บ่ได้ฝึกร้องเพลงมาอีกแล้ว แกงยีแกงยอ บอกฮักแล้วอ้ายก็คืนช่างน่ารัก เสียเหลือเกินคุณสุริยันอยู่ใส่ แม่พองใสแสวงทรัพย์ คุณสุริยัน อัน ดีจ้าหวัดดีจ้ายายบุญก็ตอบกับคุณนิตยานสมหมายสุชาติชัยภูมิสวัสดีค่ะคุณสมหมายว่าแต่ละว่าเนาะเห็นกันเขาก็ได้ทักทายกันเนาะ บอกว่าผู้ใดคือกันเนาะ กันเขาไปหาเห็นกันก็ได้ทักทายกันข้ามกันบ่ได้กายกันบ่ได้คือว่าเนาะกันเนาะเห็น มื้อเช้านี่ก็หลายคนอยู่ บ่ได้เต็มสมองเนาะฝนตกหลายคนมื้อเช้านี่ ก็ตอบกับ แม่บุญสวัสดีจ้ายายบุญมาสั่น ยายสวัสดีกับแม่บุญเนาะ คุณพี่เอ๋ ย คุณสุริยัน จากกะละแม่นบอนบันน้ำปอนใส่กัน นี่นั่นนะเนาะ มือละยี่สิบสามสิบก็ได้แล้วเนาะเพื่อนนะแต่ว่า หานาทีนี่มันยากกว่า อย่าเฮ็ดอันนั้นเด้อเพิ่นว่าเฮาเนาะอย่าเฮ็ดเด้อมันผิดกฎเฮาก็ฟังเพิ่นเว้าส่ำนี้ละ มันผิดเพิ่นอย่าเฮ็ดเด้อเฮาก็บ่เฮ็ดนะแต่ว่าตรงนี้ซั่นดอกว่า <coughs> เสียงเบาจังเลยว่าซั่นละว่าเนาะอันก็บ่อยากเว้าดังเนาะยังว่าเว้าค่อยกันเปลี่ยนความ ย่าชาร์จไว้ในกระถุง ย่าชาร์จไว้นะ เนื้อทำไมไม่หาดู <coughs> แต่ถือลบเจ้าของก็เฮงลบบ่เป็นเนาะ ก็อยากว่าอยู่บ่อยากว่าก็อยากว่าเนาะย่านเจ้าของอยากนอนไปเฮ็ดตามเพิ่นว่านี่หลายคนอยู่สี่โมงนี่ก็ได้นี่ล่ะมันเฮาหาเวลาอันขึ้นยากจังซี่ล่ะ แต่เฮาก็คือว่าล่ะเนาะ เฮง เฮงเฮงรวยรวยครับทุกคนว่าซั่นน้องสมัยบอกว่าเฮงเฮงรวยรวยครับทุกคนว่าซั่นน้องสมัยว่าเนาะ เฮงเวลานาทีนี่ตีมันหายากเสียเหลือเกินเนาะเพื่อนเพื่อนบ่เข้ามาก็บ่ได้เด้นาทีนี่ เพื่อนเพื่อนนั่นนั่นเฮาหา พงเพิ่นไปแตะโดนแล้วเนาะกันเนาะ หนึ่งดวงตา ดวงตา ดวงตามันก็สำคัญอยู่เด้แต่เฮาหักบ่ได้เห็นของดวงตาเฮาหักบ่มี ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณที่มาให้กำลังใจกันเนาะ สวัสดีทุกกับคุณประมวลสวัสดีค่ะว่าสันประกองกับสวัสดีกับแม่ประมวลเนาะค่ะเนาะ สวัสดีให้กำลัง เพื่อนๆได้นะครับ จ้า ได้ไปกันได้ ร้องเพลงไปเรื่อยๆเนาะเพิ่นว่าเนาะคุณแม่ผ่องใสก็สวัสดี แม่ไก่ซ้อนว่าแต่เนาะคุณสิริ เพื่อนๆได้นะครับ จ้า ได้ไปกันได้ โอ้เข้าอีหยังเข้าเข้ายังครับ บ่รู้จักเนี่ย คอโคโคเข้าหรือโคไข่หู ว่าน้องนี่คิดจังใด ใจมันห่อนพอปานไฟ ส่วนดึกในใน บอกทั้งบ้านว่าจังใด คือได้ทักทายกับแม่ ก็ได้ กำลังใจให้กันเหมือนเดิมเหมือนทุกวันเลยเนาะค่ะเนาะเพื่อนเพื่อนจ้า ทุกวันเลยไปเนาะค่ะเนาะมีธุระเนาะก็ไปคือว่าละเนาะ ธุระก็ไป มาผู้หนึ่งขึ้นปั๊บเพิ่นเข้ามาผู้สองก็ขึ้นปั๊บแล้วดวงตาแม่กันวาลานี่บ่ขึ้นเลยเด้ จักว่าเป็นจังได ก็บ่รู้จักน้ำเพิ่นเนาะ ยินดีจ้าที่ ได้รู้จักค่ะวสันนิตยาบอกว่าเนาะยินดีที่ได้รู้จักค่ะวสัน กับไผเนาะลูก เนาะมันต้องลุกขึ้นคึกคืนแล้วมันจังสิคึกคืนได้เนาะของเพลงก็ได้เนาะ เนาะก็บอกเป็นชื่อไทยๆนำในเด้อกะเด้อ เบิ่งสีหน้าสีตาข่อยแน่ข่อยอ่านบ่ได้ดอกภาษาอังกฤษเนาะเวลาอื่นก็บ่มีเวลา เวลากับหมู่ขึ้นหลาย ขอบคุณมากๆนะคะเนาะขอบคุณมากๆเลย อ้าว เสียงดังบ่พี่เขาเปิดเขาเปิดอีหยังอยู่ใส่สงสัย อันนี้ว่าเราติดเราอยากงานเด้ลูกนิตยาเราอยากงาน เราลอยงานมาสิได้วะ <laughs> ลอยงานมา ฮอดกันเนาะเพื่อนบ่เข้ามาเขาก็คิดฮอดกันอยู่ใส่อยู่ใส่กะสร้าง เขาเคยเข้าไปหากันเนาะเขาบ่ได้ ยินดีรับ ยินดี ครับ คุณไกรสอนครับว่าสันว่าเนาะ โอ้ย หาแล้วก็เป็นหวัดยังล่ะ หาสามเที่ยวแล้วเนาะ เอาอีกแล้วพี่เอ้ยหาอีกแล้ว ไก่ซ้อนก็สวัสดีน้องประคองดีค่ะคุณประคองมาสั่น ก็ตอบกันให้กำลังใจกันเนาะเฮาเนาะทักทายกันเฮาก็ได้คือเก่าเพิ่นว่าเนาะ มาเฮ็ดฟาร์มเลย มาเฮ็ดฟาร์มเลยจ้ะ ย่างบ่ทันหมู่ เฮ็ดกันเฮาก็ได้ทักทายกันเนาะ บอกว่าผู้ใดคือกันเนาะ กันเขาไปหาเห็นกันก็ได้ทักทายกันข้ามกันบ่ได้กายกันบ่ได้คือว่าล่ะเนาะกันเฮาเห็น อันคุณสุริยันบ่มาหรอกคุณแม่พองใสบอกว่าคุณสุริยันมาก็เลยว่าอยู่หม่องใด แม่บุญ ขอตัวไปตลาดก่อนจ้าขอให้โชคดี มีความสุขเฮงๆปังๆแต่ว่าเห็นกันนี่เที่ยที่สองอีกแล้ว ผ่านหรือยังจ้า เป็นจังใดมาจังใดเนาะสวัสดีคุณเนาะค่ะเนาะทุกคน เพิ่นว่าจังซั่นล่ะ เฮ็ดตามเพิ่นว่าเนาะตอบคอมเมนต์หลายเท่าใดแฮ่งได้ว่าซั่น ต่างคนก็ต่างได้ว่าซั่นเด้เพิ่นว่าเป็นจังซั่นตั้งแต่สมัยก่อนๆเนาะปีนี้ล่ะปีที่ผ่านมานั่นล่ะบ่แม่นสมัยใดดอกปีนี้ปีที่ผ่านมาแล้วล่ะเฮาเฮ็ดนำกันเนาะกับคนนั้น จ้าและพิมพร กำลังรับชมว่าซั่น <coughs> สมบัตินั่นแหละเราก็เฮ็ดอยู่นำกัน เราก็จุบปอได้ว่าดีอยู่ ผู้ที่มาในงานในอังโอโสธร คนนี้ก่อนหน้า บ่ว่าเรียงแค่เข้ามาแต่แม่ทักทายเอามาตอบคอมเมนต์กันหลายๆคนก็ได้คือเก่า